ราชาลูกหนังทั่วโลกขอเสนอมาถึงจุดนี้ได้ยังไงแกรี่เนวิลรับเอื้อมกับแมนยูสุดขีด แกรี่เนวิลเปิดใจรู้สึกหมดอาลัยตายอยากกับแมนยูไนเต็ดจนถึงขั้นไม่อยากทำงานที่เกี่ยวข้องกับเกมของปีศาจแดงอีกต่อไป หลังจากแมนยูไนเต็ดทำผลงานได้เลวร้ายในช่วงต้นซีซั่นนี้ ฤดูกาลนี้แมนยูไนเต็ดออกสตาร์ทได้น่าผิดหวังโดยเกมล่าสุดพวกเขาออกไปแพ้นิวคาสเซิลยูไนเต็ด 0-1 จนทำให้ในซีซั่นนี้ทีมของกุนซือเอริค เทน ฮากแพ้ในลีกไปแล้วถึง 6 เกมจากการลงเล่น 14 นัด เนวิลคนพี่ซึ่งปัจจุบันทำงานทั้งนักวิเคราะห์พิธีกรและนักพากย์ให้สกายสปอร์ตสื่อของอังกฤษเผยว่าผมรู้สึกเอื่อมแล้วผมเบื่อทีมของตัวเองผมไม่อยากทำหน้าที่ที่เกี่ยวกับเกมของพวกเขาอีกต่อไปแล้วผมไม่อยากดูเกมของพวกเขาอีกแล้วนั่นคือคำตำหนิที่น่าเศร้าที่สุดที่คุณพอจะพูดถึงสโมสรฟุตบอลของคุณได้ โรมาโนวิเคราะห์ข่าวลือแมนยูเตรียมปล่อยอันโตนี่กลับบราซิล ฟาบริซิโอ โรมาโนนักข่าวชื่อดังได้ออกมาพูดถึงข่าวลือที่ว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดยักษ์ใหญ่ของพรีเมียร์ลีกเตรียมปล่อยตัวอันโตนี่ปีกบราซิเลียนไปให้ฟลาเมงโกทีมในบ้านเกิดยืมตัวหลังจากที่เจ้าตัวไม่ค่อยได้รับโอกาสในการออกสตาร์ทเป็นตัวจริงในช่วงหลัง ผ่านทางเว็บไซต์กิฟมีสปอร์ต พวกเขารู้ว่าเรื่องแบบนี้ต้องใช้เวลาซีซั่นนี้ยังคงอีกยาวไกลและมันก็เพิ่งจะผ่านมาแค่ 2-3 เดือนเท่านั้นเอง ดังนั้นมันจึงต้องใช้เวลาเห็นได้ชัดว่าสถานการณ์ของอันโตนี่นั้นค่อนข้างที่จะซับซ้อนเมื่อช่วงซัมเมอร์แต่ตอนนี้เขากลับมาอยู่ในสถานการณ์ปกติแล้ว นั่นจึงเป็นเหตุผลที่ว่าทำไมผมจึงคิดว่าเรื่องของอันโตนี่ต้องใช้เวลาแต่ผมได้ยินมาว่าพวกเขาไม่ต้องการปล่อยให้ฟลาเมงโกยืมตัวหรือทางออกอื่นๆตามที่ข่าวออกมาเช่นเดียวกับนักเตะคนอื่นๆทั้งเมสัน เมาท์และโซฟิยาน อัมราบัต โรมาโนเผยสตาร์แมนยูเตรียมเคลียร์อนาคตสัปดาห์หน้าฟาบริซิโอ โรมาโนนักข่าวฟุตบอลคนดังชาวอิตาลีออกมาเปิดเผยว่าดอนนี่ ฟานเดอเบกกองกลางส่วนเกินชาวดัตช์ของแมนยูไนเต็ดเตรียมจะย้ายออกจากปีศาจแดงและเริ่มดำเนินการมองหาทีมใหม่ในสัปดาห์หน้า โรมาโนกล่าวว่ายังเร็วเกินไปที่จะบอกว่าดอนนี่ ฟานเดอเบกจะจบลงที่จุดไหนแต่ถึงเวลาแล้วจริงๆที่เขาจะออกจากแมนยูไนเต็ดเอเย่นต์ของเขาจะพูดคุยกับสโมสรต่างๆในอีกไม่กี่วันข้างหน้าเพื่อดูว่าลูกค้าของเขาเป็นที่สนใจมากแค่ไหน มีความเป็นไปได้จากสโมสรในประเทศต่างๆทั้งอังกฤษสเปนอิตาลีและอื่นๆอีกมากมาย เขาเกือบย้ายไปเรอัลโซซิดาดในช่วงซัมเมอร์ที่ผ่านมามันใกล้เคียงกันมากแล้วเขาต้องการไปที่นั่นแต่ข้อตกลงล้มเหลวเพราะสโมสรไม่ใช่เพราะนักเตะ ก่อนหน้านี้เขาไม่ได้คิดที่จะย้ายออกจากอังกฤษแต่ตอนนี้เขาแค่เลือกสโมสรที่ดีที่สุดเพื่อเล่นเป็นประจำสำหรับดาวเตะวัย 26 ปีย้ายจากอาแจ็คอัมสเตอร์ดัมมาเล่นกับแมนยูไนเต็ดเมื่อปี 2021 โดยลงเล่นไปรวมทุกรายการ 62 เกมซัดไป 2 ประตู สาขา 2 สื่อดังตีข่าวแมนยูสนคว้าห้องเครื่องดาวรุ่งอาแจ็คเสริมแกร่ง ทีมทอล์กสื่อชื่อดังออกมาประโคมข่าวว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดสโมสรยักษ์ใหญ่แห่งศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษกำลังพิจารณาถึงความเป็นไปได้ในการยื่นข้อเสนอคว้าตัวแคนเนตเทเลอร์กองกลางตัวรับของอาแจ็กซ์อัมสเตอร์ดัมไปร่วมทีม รายงานระบุว่าเอริค เทน ฮากนายใหญ่แมนเต็ดอยู่ระหว่างมองหาห้องเครื่องคนใหม่เข้ามาเสริมทัพหลังจากกาเซมิโร่ดาวเตะทีมชาติบราซิลที่ยืนเป็นตัวหลักมาตลอดนั้นมีปัญหาบาดเจ็บรบกวนและเริ่มอายุมากแล้ว เทนฮากมองว่าเทเลอร์จะเป็นการลงทุนที่คุ้มค่าของแมนเต็ดเนื่องจากมีอายุเพียง 21 ปีแต่มีประสบการณ์ในเวทีใหญ่กับอาแจ็คมาแล้วกว่า 80 เกมพร้อมกับมีดีกรีติดทีมชาติฮอลแลนด์ชุดใหญ่มาแล้ว 4 เกมด้วยกัน อย่างไรก็ตามแมนเต็ดต้องเจองานหนักในการไล่ล่าลายเซ็นของเทเลอร์เนื่องจากบรรดาสโมสรคู่แข่งในพรีเมียร์ลีกอย่างท็อตแนมฮอสเปอร์แอสตันวิลล่าและนิวคาสเซิลยูไนเต็ดก็อยากได้ตัวดาวเตะดัชเช่นกัน สำหรับเทเลอร์ยังมีสัญญากับอาแจ็คถึงปี 2027 และมีค่าตัวราว 15 ล้านปอนด์ วินัยแย่จริงมาติชแชร์ยับป็อกบาและซานโชอยู่กวนมาซ้อมสายบ่อย เนมันยามาติชเปิดใจสมัยที่ตนอยู่กับแมนเต็ดนั้นปอป็อกบากับเจดอนซานโชอยู่ในกลุ่มที่ชอบมาซ้อมสายโดยบอกว่ามันต่างกับสมัยเล่นให้เชลซีลิบลับเพราะตอนตนอยู่กับสิงห์บลูทุกคนมีความเป็นมืออาชีพจนตรงต่อเวลากันสุดๆป็อกบากับซานโชมีชื่อเสียงด้านลบมาพักหนึ่งแล้วว่ามีวินัยที่หย่อนยานโดยเฉพาะรายหลังที่มีประเด็นชอบเข้าซ้อมสายตั้งแต่สมัยที่อยู่กับบริเซียดอร์ทมุนด์ซึ่งตอนนี้ชีวิตการค้าแข้งของทั้งคู่ก็กำลังอยู่ในช่วงวิกฤตหลังจากป็อกบาโดนแบนจากการโดนกล่าวหาว่าใช้สารกระตุ้นส่วนซานโชถูกเอริค เทน ฮากกุนซือแมนเต็ดสั่งพักงานแบบไร้กำหนด มาติชเผยว่าตอนผมอยู่กับเชลซีบรรดานักเตะปฏิบัติตัวกันแบบมีความเป็นมืออาชีพอย่างมากพวกเขาตรงต่อเวลาและไม่เคยมาซ้อมสายเลยแต่ตอนอยู่กับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดมันมีนักเตะมาซ้อมสายแทบจะทุกวันเลยก็ว่าได้ ในบรรดานักเตะที่มักจะมาซ้อมสายบ่อยๆหนักประกอบไปด้วยปอป็อกบาเจดอนซานโชและอีก2คนมันทำให้พวกเราที่เหลือที่มาซ้อมกันตรงเวลารู้สึกโมโหสุดๆจนสุดท้ายเราตัดสินใจที่จะตั้งกลุ่มที่เป็นเหมือนคณะกรรมการด้านระเบียบวินัยเป็นการภายในโดยที่มีผมเป็นประธาน ผมแปะรายชื่อคนที่มาสายแต่ละคนเอาไว้ตรงผนังมีฤดูกาลหนึ่งที่เราเก็บเงินจากค่าปรับได้แล้วราว 75,000 ปอนด์ที่จริงเราตั้งใจจะเอาเงินก้อนนั้นไปใช้จัดปาร์ตี้ในกรุงลอนดอนแต่สุดท้ายก็ไม่ได้ทำอย่างนั้นเพราะมันเกิดการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด แฟนแมนยูเผยข้อผิดพลาดมาคัส แรชฟอร์ดเกมแพ้นิวคาสเซิลกลายเป็นไวรัลในโลกออนไลน์เมื่อมีแฟนบอลปีศาจแดงแมนเต็ดทำลิสต์ข้อผิดพลาดของมาคัส แรชฟอร์ดที่เล่น 61 นาทีในเกมบุกพ่ายนิวคาสเซิล 1-0 ก่อนพบว่าเฉพาะครึ่งแรกเจ้าตัวก็พลาดไปแล้วถึง 11 ครั้งมาคัส แรชฟอร์ดมีหนึ่งในเกมที่แย่ที่สุดของฤดูกาลกับนิวคาสเซิลและนั่นกำลังบอกอะไรบางอย่าง จนนักเตะวัย 26 ปีรายนี้ตกเป็นข่าวว่าเอริค เทน ฮากผู้จัดการทีมชาวดัตช์ของแมนเชสเตอร์ ยูไนเต็ดสโมสรดังแห่งศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษเผยว่าจะเรียกกองหน้าประจำทีมเข้ามาพูดคุยเป็นการส่วนตัวเกี่ยวกับฟอร์มการเล่นที่ย่ำแย่ในช่วงที่ผ่านมา โดยแฟนผีแดงรายหนึ่งได้เผยแพร่รายการข้อผิดพลาดทั้งหมด 18 รายการของแรชฟอร์ดตลอดระยะเวลา 61 นาทีของเขาก่อนถูกเปลี่ยนตัวออกให้อันโตนี่ลงแทนที่เซนต์เจมส์พาร์คเมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมา จนกลายเป็นไวรัลในโลกออนไลน์ที่อังกฤษเลยทีเดียว ซึ่งความผิดพลาดครึ่งแรกของแรชฟอร์ดกับนิวคาสเซิลมีดังนี้ นาทีที่ 3 แรชฟอร์ดไม่วิ่งตามช่วยแนวรับ นาทีที่ 5 แรชฟอร์ดถูกไอ้หนูวัย 21 ปีติโนลิฟราเมนโตเล่นงาน นาทีที่ 14 วิ่งเหยาะและไม่พยายามวิ่งเข้าหาบอล นาที 14 โชว์ทริคโง่ๆด้วยการพยายามพุ่งล้ม นาที 17 เหมือนเดิมไม่ถอยกลับมาช่วยเกมรับปล่อยติโนลิฟราเมนโตมีพื้นที่ว่างเป็นทุ่ง นาที 21 ไม่ตามประกบลิฟราเมนโตอีกครั้ง นาที 23 แรชฟอร์ดพาบอลออกปีกและตัดสินใจส่งให้ประตูไปซะอย่างนั้น นาที 25 จ่ายบอลให้วานบิสก้าที่กำลังโดนฝูงนักเตะนิวคาสเซิลกดดันเขาอยู่ นาที 26 แรชฟอร์ดแค่เดินเฉยๆ นาทีที่ 28 พยายามจะเลี้ยงบอลผ่าน 2 นักเตะเพื่อเอาเครดิต แต่สุดท้ายเหมือนจ่ายบอลให้นักเตะนิวคาสเซิลมากกว่า นาที 42 ไม่ทำงานของตัวเองอีกครั้ง และปล่อยให้ลิฟราเมนโตวิ่งตัวปลิวอีกครั้ง ข้อผิดพลาดในครึ่งหลัง นาทีที่ 46 ลิฟราเมนโตสร้างปัญหาให้แรชฟอร์ดอีกครั้งในการขึ้นเกมฝั่งซ้าย นาทีที่ 51 แรชฟอร์ดเหมือนไปผ่านใส่ลูกบอลซะอย่างนั้น นาทีที่ 52 แรชฟอร์ดไปฟาวใส่ลิฟราเมนโต นาที 52 แรชฟอร์ดไปฟาวใส่ลิฟราเมนโตอีกรอบ นาที 53 โดนลิฟราเมนโตยกบอลผ่านแบบไม่เหลือฟอร์ม นาที 56 ภาษากายแรชฟอร์ดดูแย่สุดๆ กลายเป็นเด็กงอแงเดินไปเดินมา นาที 58 แรชฟอร์ดก็แค่วิ่งเหยาะๆอีกครั้ง สิ่งที่เอริค เทน ฮากควรทำเพื่อพาแมนยูกลับสู่เส้นทางที่ควรจะเป็น เอริค เทน ฮากผู้จัดการทีมชาวฮอลแลนด์ของแมนเชสเตอร์ ยูไนเต็ดกุมบังเหียนในถิ่นโอลด์แทรฟฟอร์ดมาเป็นเวลากว่า 18 เดือนแล้ว และปฏิเสธไม่ได้เลยว่าเจ้าตัวกำลังเจอสถานการณ์ที่ตึงเครียด หลังจากพาพลพรรคปีศาจแดงโชว์ฟอร์มในฤดูกาล 2023 ถึง 2024 ได้ไม่ดีนัก ในเกมลีกเมื่อสุดสัปดาห์ที่ผ่านมาแมนยูไนเต็ดเพิ่งบุกไปพ่ายนิวคาสเซิลยูไนเต็ดที่สนามเซนต์เจมส์พาร์ค 1-0 พร้อมกับหล่นมารั้งอันดับ 7 ในตารางคะแนนเรียบร้อยแล้ว และภาพรวมภายในเกมก็สู้สาลิกาดงไม่ได้เลย อย่างไรก็ตามเทนฮากยังพอเวลาแก้ไขวิกฤตและปรับปรุงขุมกำลังของแมนยูไนเต็ดในช่วงตลาดซื้อขายนักเตะเดือนมกราคมปีหน้าเปิดทำการ และหากแก้ปัญหาได้ตรงจุดนั้นปีศาจแดงก็อาจกลับมาทำผลงานที่เข้าที่เข้าทางในช่วงครึ่งหลังของซีซั่น ในห้วงเวลาหลังจากนี้เทนฮากต้องรีบปล่อยผู้เล่นที่ไม่อยู่ในแผนการทำทีมอย่างเจดอน ซานโชปีกเจ้าปัญหาชาวอังกฤษออกจากสโมสร หลังจากมีปัญหาเรื่องพฤติกรรมตั้งแต่เดือนกันยายนที่ผ่านมา และโดนตัดชื่อออกจากทีมชุดใหญ่ไปแล้ว ถึงแม้จะไม่ได้มีส่วนร่วมกับทีมมานานแต่ซานโชยังคงรับค่าเหนื่อยจากแมนยูไนเต็ดจำนวนมหาศาลถึง 275,000 ปอนด์ต่อสัปดาห์ ซึ่งหากปล่อยตัวดาวเตะวัย 23 ปีออกจากโอลด์แทฟฟอร์ดสำเร็จ ก็จะทำให้เทนฮากมีพื้นที่ในแนวรุกว่างอีกหนึ่งตำแหน่ง เพื่อเปิดทางให้นักเตะใหม่ที่ต้องการ ขณะเดียวกันเทนฮากยังต้องหาทางออกให้ผู้เล่นสำรองอย่างดอนนี่ ฟานเดอเบกมิดฟิลด์ชาวฮอลแลนด์และอองโตนี่ มาร์กซิยาวกองหน้าชาวฝรั่งเศสให้ชัดเจน หลังจากที่ทั้งคู่แทบไม่ได้เป็นตัวหลักของทีมอีกแล้ว และมีหลายสโมสรที่ให้ความสนใจ การปล่อยฟานเดอเบกกับมาร์กซิยาวออกไปจะทำให้แมนยูไนเต็ดได้เงินมาสู่สโมสร และมองหามิดฟิลด์ระดับท็อปหรือกองหลังตัวกลางที่ไว้ใจได้เข้ามาเสริมความแข็งแกร่ง หลังจากเทนฮากกำลังเจอวิกฤตนักเตะคีย์แมนเจ็บหลายราย ปัจจุบัน2ผู้เล่นที่เป็นกระดูกสันหลังของแมนยูไนเต็ดอย่างคาเซมิโร่ห้องเครื่องทีมชาติบราซิลและลีซโนมาติเนสกองหลังทีมชาติอาร์เจนตินาได้รับบาดเจ็บและต้องพักยาว ซึ่ง2ตำแหน่งดังกล่าวกลายเป็นช่องโหว่ที่เทนฮากยังหาคนมาทดแทนไม่ได้ นอกจากนี้แมนยูไนเต็ดก็มีปัญหาในแนวรุกเช่นกันหลังจากราสมุส ฮอยลุนด์กองหน้าดาวรุ่งทีมชาติเดนมาร์กที่ถูกคว้าตัวมาจากอาตาลันตาเมื่อซัมเมอร์ที่ผ่านมายังไม่สามารถยิงประตูแรกในศึกพรีเมียร์ลีกจากการลงเล่นมาทั้งหมด10เกม ขณะที่ตัวทำเกมริมเส้น2ฝั่งอย่างอันโตนี่และมาร์คัส แรชฟอร์ดก็ฟอร์มหลุดแบบไม่น่าเชื่อ ซึ่งเป็นจุดที่เทนฮากก็ต้องหาทางปรับให้ทั้งสองราย ช่วยสนับสนุนฮอยลุนให้ได้มากกว่าที่เป็นอยู่ เพื่อทำให้เกมรุกแมนยูไนเต็ดกลับมามีประสิทธิภาพกว่าที่เป็นอยู่ เมื่อมองในภาพรวมแมนยูไนเต็ดยังคงมีปัญหามากมายทั้งในและนอกสนาม แต่ในตลาดหน้าหนาวเดือนมกราคมปีหน้า มันเป็นช่วงเวลาดีที่เทนฮากรวมถึงทีมงานสตาฟโค้ชจะช่วยแก้ไขให้สถานการณ์ปีศาจแดงได้กลับมาสู่เส้นทางที่ดีอีกครั้ง หากชอบใจคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับขอบคุณครับ